ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับวันนี้นะครับหนึ่งก็จะพาทุกคนนะครับไปขับ Robinhood ในช่วงเย็นกันเลยดีกว่านะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้หนึ่งพาทุกคนไปขับตอนบ่ายมาแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับเพราะว่านั้นแวะไปหาพวกพี่ๆที่เขาขับ Robinhood นั่นแหละก็เลยคลิปนั้นก็เลยช่วงบ่ายก็เลยไม่ได้ขับเลยนะครับแต่วันนี้หนึ่งจะพาทุกคนไปขับช่วงเย็นนะครับตั้งแต่เวลา5โมงเย็นเนี่ยตอนนี้5โมงเย็นแล้วนะครับถึงประมาณ3ทุ่มนะครับเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงเขาเรียกว่าอะไรครม.ฉุกเฉินอะไรของลุงนะจ๊ะเขานะครับผมก็เราขับได้แค่นี้นะครับก็รับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับวันนี้ไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะขับได้ประมาณกี่งานนะครับช่วงเย็นนะครับแล้วก็วันนี้หนึ่งจะไปทดลองนะครับทดสอบพวกอุปกรณ์ของหนึ่งใหม่หมดเลยนะครับเป็นที่โทรศัพท์กันน้ำนะครับขอให้ฝนมันตกหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ที่จับกล้องนะครับในแต่ละแบบนะครับหนึ่งซื้อมาครบเกือบจะทุกแบบเลยนะครับอยากรู้ว่าแต่ละอย่างมันดียังไงนะครับเดี๋ยวค่อยมารีวิวบอกที่หลังแล้วกันนะครับก็วันนี้ไปขับรถกันก่อนนะครับตอนนี้5โมงแล้วนะครับเดี๋ยวขอกดงานก่อนนะครับผมเดี๋ยวมากดงานให้ทุกคนดูกันเลยดีกว่านะครับจะได้งานแรกตอนไหนนะครับ โอ้ยเรากดงานได้แล้วนะครับเป็นร้านผัดไทยหอยทอดนายบุญธรรมรามคำแหง 26/1 นะครับตรง เห็นไหมทุกคนเห็นไหมครับได้แล้วได้งานแรกแล้วก็เดี๋ยวขอกดรับงานก่อนงานแรกมาอย่างไวอ้าว เราต้องกดย้ำๆนะครับเพื่อที่จะดูว่าร้านค้าเขากดเขายืนยันแล้วหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดทางที่ดีถ้าไม่อยากเสียเงินก็โทรศัพท์ไปหาร้านเขาเลยดีกว่านะครับหรือเราจะใช้วิธีลัดก็ได้นะครับถ้าเกิดเรามั่นใจว่าร้านนี้เปิดนะครับแต่ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้ามันมีปัญหามาเนี่ยเราก็ต้องโทรแจ้ง call center อีกยาวเลยนะครับผมก็เพราะฉะนั้นเนี่ยทำตามขั้นตอนไปเลยดีกว่านะครับเนี่ยเห็นไหมพอเรากดไปดูปุ๊บร้านค้าเขายืนยันคำสั่งซื้อแล้วแล้วเราค่อยไปหน้ารายละเอียดงานแล้วเราก็โอ้ยกดผิดเมื่อกี้มือลั่นไปโดนฉันมาถึงร้านแล้วตายแล้วโอเคไม่เป็นไรนะครับมือนิ้วชี้ดันลั่นไปโดนก็โอเคเดี๋ยวไปรับงานให้ลูกค้าก่อนเลยดีกว่านะครับระยะทางในนี้บอก 5.1 กิโลเมตรแต่ความจริงก็อาจจะไม่ถึงหรอกนะครับเดี๋ยวเราหาวิธีลัดไปนะครับผมก็เดินทางไปเลยดีกว่านะครับทุกคนก็นะครับทุกคนเมื่อกี้นะครับระยะทางที่เรากดเนี่ยความจริง 1.6 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับแต่พอเรามากดแมปจริงๆเนี่ย 4.6 กิโลเมตรเพราะอาจจะเป็นทางขับรถอะไรบ้างนะครับก็ต้องถัวเฉลี่ยกันไปนะครับอย่างที่หนึ่งบอกเวลาขับนะครับเพราะพอเวลางานไหนเราได้งานใกล้บ้างเนี่ยที่แบบ GPS แบบบอกไป5กิโลแต่ความจริงเรามีทางลัดไปแค่กิโลอย่างเดียวอะไรแบบนี้มันก็ต้องถัวเฉลี่ยกันไปในแต่ละงานนะครับก็ขอตัวไปรับอาหารให้ลูกค้างานแรกก่อนเลยดีกว่านะครับตอนนี้ 5:04 น.แล้วนะครับเดินทางกันเลยดีกว่านะครับทุกคนจะได้กี่งานนะครับถึง3ทุ่มนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวไปส่งอาหารให้ลูกค้ากันดีกว่านะครับความจริงอ่ะอย่างที่เราบอกนะครับว่าระยะทางมันไม่ได้ไกลอย่างที่คิดนะมันมีทางลัดนู่นนี่นั่นหนึ่งก็เลยแบบใช้ทางที่ทางมอเตอร์ไซค์เขาขับมากันนะครับเดี๋ยวขอตัวกดฉันรับสินค้าแล้วนี่เมื่อกี้เราไปมือลั่นนะครับแล้วเราก็ถ่ายรูปนะครับแล้วเรานะครับก็เดินทางไปส่งลูกค้ากันเลยดีกว่านะ 2.8 กิโลเมตร นะครับผมก็ อย่าเพิ่งกดฉันมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวมือลั่นอีกนะครับ กดดูที่แผนที่ นี่นะครับระยะทางที่เราต้องไปส่งลูกค้าไปเดินทางไปส่งอาหารให้ลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับทุกคน กดคำว่าเริ่ม
Hello world, wake me up to another good, good morning, time to go. Oh, we are all looking for adventure.
แล้วตอนนี้นะครับหนึ่งก็จบงานแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับงานเมื่อกี้ได้ค่ารอบ46 บาทนะครับขอดูอีกทีนึง งานแรกของวันนี้นะครับตอนนี้ 5:30 แล้วนะครับผมเดี๋ยวขอรับงานที่2ก่อนนะครับตอนนี้หนึ่งอยู่ตรงแยกลำสาลีนั่นเองนะครับถ้าเราไปทางนู้นเนี่ย เราจะไปเดอะมอลล์ถ้าเราไปทางนี้เราก็จะไปรามคำแหงนะครับก็เดี๋ยวขอตัวดูกันก่อนนะครับว่าจะได้งานไปเส้นไหนนะครับเดี๋ยวค่อยมารีวิวเจ้าที่กันโทรศัพท์แล้วกันนะครับแบบกันน้ำนะครับแต่ว่าอย่าให้ฝนตกนะวันนี้ขอให้ฝนมันตกหน่อยแล้วกันนะครับ
ขอให้ฝนมันตกหน่อยละกันนะครับ
เอาที่จับมาแต่ไม่ได้เอาเสื้อกันฝนมานะครับแล้วก็ที่ติดกล้องต่างๆนะครับโอ้โหรถตอนนี้แบบรกมากเลยนะครับเพราะว่ามาทดลองหมดทุกอย่างเลยนะครับยังไม่ได้เคลียร์อะไรเลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวหนึ่งกดงานให้ทุกคนดูนะครับ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับเดี๋ยวหนึ่งขอตัวกลับไปเอาเสื้อกันฝนที่ห้องแป๊บหนึ่งลืมมานะครับลืมเอามาก็ได้งานแรกไปแล้วเดี๋ยวเนี่ยค่อยมารีวิวเจ้าที่จับกันน้ำได้ใช้พอดีนะครับแต่ขอไปเอาเสื้อกันฝนก่อนเดี๋ยวจะได้วิ่งยาวๆนะครับทุกคนเดินทางไปเอาเสื้อกันฝนแป๊บแล้วก็เดี๋ยวไปกดงานเมื่อกี้งานเพิ่งเด้งมาแค่งานเดียวแล้วกดเลขผิดไปด้วยนะใช้เวลาเกือบ10 นาทีงานเด้งมางานเดียวแถมกดเลขผิดไปเดินทางไปเอาเสื้อกันฝนก่อน ก็นะครับทุกคนตอนนี้ ตึงแวะจะกลับมาเอาเสื้อกันฝนใช่ไหมครับแต่ดูดิ โอ้ยลมแรงแบบนี้ไม่น่าจะได้ขับต่อแล้วนะครับ <laughs> ลมแบบแรงแล้วก็ไปเทส ที่จับโทรศัพท์มานะครับกันน้ำได้จริงนะครับแล้วก็ยัง touch screen ได้อยู่ด้วยนะครับผม ยัง touch screen ได้อยู่เห็นไหม ก็กันน้ำได้แหละ กันน้ำได้ดีเลยนะครับก็เดี๋ยวหนึ่งเนี่ยจะนำเข้ามาขายไม่รู้ใครจะซื้อหรือเปล่านะสำหรับคลิป deliveryman ในวันนี้นะครับ คลิปสั้นๆสั้นมากเลยตั้งแต่ทำมานะครับวันเดียว นะช่วงเย็น ไม่ได้วิ่งอีกแล้ว โอ้ยมีแต่อุปสรรคนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปวิ่งให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับช่วงเย็นเนี่ยตอนนี้งานเริ่มไหลมาแล้วนะครับงาน Robinhood โอ้โหลมแรงมากเลยความจริงอ่ะฝนมันไม่ค่อยกลัวหรอกนะครับทุกคนแต่ว่าลมมันแรงอ่ะแล้วมันอันตรายนะครับรถหนึ่ง มันติด rack มาแล้วเวลาเคยติด rack แล้วเวลาลมพัดแรงๆหรือเปล่านะครับมันจะส่ายไปทั้งคันอ่ะหนึ่งกลัวอันตรายที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับก็พักเท่านี้นะครับดีนะครับเราไปส่งเนี่ยงานแรกนะครับแล้วก็กลับมาเนี่ยใกล้กับที่พักหนึ่งพอดีเลยนะครับก็เลยตัดสินใจเข้าบ้านเลยดีกว่าตอนแรกว่าจะมาเอาเสื้อกันฝนเพื่อจะออกไปขับต่อนะครับแต่ว่าฝนตกหนักมากจริงๆมากจริงๆดูดิ เดี๋ยวขอเก็บกล้องขอเก็บทุกอย่างก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆทุกคนก็เนี่ยโหงานเด้งมาแบบ เยอะแล้วนะเด้งมาให้เลือกได้เลยแต่ไม่ไหวแล้วเพราะว่าฝนมันตกมันหนักจริงอ่ะก็เดี๋ยวอุปกรณ์ มันจะพังนะครับคือกล้องกันน้ำเนี่ยมันไม่พังอยู่แล้วแหละแต่ว่า พวกไม้พวกอะไรอย่างเงี้ยนะเราจะเดี๋ยวมันจะพังนะครับก็โอเคคลิปสั้นๆในสัปดาห์นี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาแก้มือกันใหม่ไม่เป็นไรนะครับแก้มือกันใหม่ส่วน ไอ้ที่กันน้ำฝนเนี่ยใครสนใจคอมเมนต์มาบอกนะครับเดี๋ยวหนึ่งเอามาขายนะก็เดี๋ยวนำเข้ามาขายนะครับก็วันนี้หนึ่งขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับโอ้ยฝนตกแบบ โอ้ยหนาวนะครับโอเคแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวจะรีบทำออกมาสัปดาห์หน้าไปละ